เผื่อคนมีแฟนอ่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
คนมีแฟน
ใช่ เลย
อุ๊ยช่องเท้าหลุด
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเรามัดให้
คนมีแฟนก็เงี้ยแหละไม่ต้องอิจฉานะ
คนโสด
อุ๊ยช่างรองเท้าหลุด
โอ้ยอิจฉาจังเลยอ่ะดูดิเขาเขามีแฟนผูกให้อ่ะโอ้ไม่มีใครผูกให้เลยอ่ะ
เผื่อคนมีแฟนอ่ะ
คนมีแฟน
น้องวาวาจะเล่นเหนื่อยไหมอืมพี่ว่าเราไปเล่นชิงช้ากันไหม นั่งเล่นกัน น่ากลัวจังเลย น้องวาวาระวังตกนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คนโสด
อุ๊ยชิงช้าอุ๊ยน่าเล่นจังเลยอ่ะไปเล่นดีกว่า โอ๊ยไม่เข้าใจเลยทำไมต้องทำชิงช้าเป็นคู่เลยเนี่ยไม่นึกถึงจิตใจแบบคนโสดๆแบบเราบ้างเลยโอ๊ย น่าเบื่อ ถ้ามีคนอยู่ข้างๆด้วยคงจะดีสินะ
คนมีแฟน
นะครับหนึ่งสองสาม ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นะ โอเคโอเคมา หนึ่ง โอเค มาก
อ่าเอาตรง
มามาได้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 
แถวนี้มีไหม
ได้ได้ได้ หนึ่งสองสาม โอเค
พี่ขอดูด้วย
เอาถ่ายเองไหม
ไม่เอาอ่ะตรงนี้อ่ะ
คนโสด
ถ่ายมุมนี้ดีกว่า ถ่ายตรงนี้ดีกว่า แสงไม่ได้อ่ะ เอ๊ะไม่ได้แสงไม่เข้า
คนมีแฟน
เฮ้ยร้อนจังเลย
น้องวานเนี่ยเหรอครับ งั้นเดี๋ยวพี่ไปสนามให้ เดี๋ยวพี่มาแป๊บหนึ่ง โอเคนะ
เอ้อมีแฟนก็ดีอย่างเงี้ยแหละเรา
อ๋อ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 โอเคดีครับ ปลอดภัย โอเค อ่ะ พี่แกะน้ำให้ ร้อนใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่พัดให้ เอาเบอร์อะไรดี เบอร์ห้าไหม
คนโสด
อุ้ยร้อนอ่ะ หิวน้ำก็หิวน้ำเนี่ยกว่าจะไปต่อแถวซื้อน้ำมาได้ คนก็ตั้งเยอะ ร้อนก็ร้อนกินน้ำดีกว่า อุ๊ยไม่ออกอ่ะ โอ๊ยไม่แกะไม่ได้เนี่ย อ๋อ โอ๊ยไม่แกะไม่ออกเนี่ย โอ๊ย โอ๊ยไม่โกงไปกินมันเล่า
คนมีแฟน
ยิ้มนะครับหนึ่งสอง ยุ่งหมดแล้ว
คนโสด
เห็นคนมีแฟนเมื่อกี้เลยมาเล่นกันสนุกมากเลย ลองเล่นบ้างดีกว่า ว้าว โอ๊ยทำไมหัวฟูขนาดนี้เนี่ยอุ้ย โอ๊ยผมพันกันเอาโอ๊ยเอาไม่ออก โอ๊ยอะไรเนี่ยทำไมมันถึงไม่โรแมนติกเหมือนคนเมื่อกี้เลยอ่ะ ไม่ลงไม่เล่นมาเล่าชิงช้า
คนมีแฟน
อ่ะนี่น้ำกินเยอะๆนะครับผมจะได้ผิวดีๆนี่น้ำแอปเปิ้ลอันนี้ก็น้ำเปล่าว่าแต่จะพอเหรอครับเนี่ย อืมพี่ว่ายังไม่พอพี่ว่าเดี๋ยวพี่เอาอาหารมาให้อีกดีกว่า ของหวาน พี่มีของหวานมาให้ต่อ ค่อยๆกินนะไม่ต้องรีบกิน
ค่ะ มันไม่เยอะไปหรอคะพี่
โอ้ไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอกกินเลยกินเลยกินเลย
แล้วพี่ฟิล์มไม่ทานด้วยกันเหรอ
โอ้ไม่หรอกครับพี่แค่เห็นน้องกินอ่ะพี่ก็อิ่มแล้ว กินเลยกินเลยกินเลย
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고.
คนโสด
อุ้ยน่ากินจังเลย อุ้ยลืมหยิบช้อนมาต้องมาหยิบช้อนก่อน โอ๊ยติดคอลืมหยิบน้ำมาไปหยิบน้ำก่อน อุ้ยเพิ่งนึกขึ้นได้ลืมของหวานพวกเขาจะปิดแล้วเดี๋ยวเดินไปหยิบก่อนดีกว่า ค่ะทีนี้ได้กินแบบสบายใจสักที เป็นคนโสดนี่ก็ลำบากกันนะเราไม่มีใครหยิบอะไรให้เลย
โหยหาความรักความเมตตา
เป็นแค่รุ่นน้องพี่จะชอบไหมนะ แต่น้องไม่สนใจนะพี่นะ